สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างสเปลนะครับ ซึ่ง อยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ เดินเข้ามาด้านแรกก็จะเจอยูนิโคลเลยนะ ร้านสเปล <laughs> ก็อันเนี้ยเป็นบรรยากาศของ ห้างนะครับ อยู่ ในพื้นที่ของฟิวเจอร์พาร์คเดี๋ยวเราไปเดินดูฝั่งด้านนี้กัน นี่ อันนี้คือ ด้านหน้านั้นเป็นฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ก็คือห้าง มันจะมีอยู่ประมาณ3ห้างที่ติดกันนะครับ ก็จะมีห้างสเปลแล้วก็ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็มีบิ๊กซี โหด้านนู้นก็เป็น ร้านขายของกินแมคโดนัลล์นะครับ อ๋อมีโรบินสันด้วยนะครับ ประมาณ4ห้างนะ อันนี้โซนชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งนี้ก็จะเป็นชั้นโซนของกินนะครับ มียาโยอิมีสเวนเซ่นอันนั้นคือเป็นทางด้านหน้าที่มานะครับ ฝั่งด้านนู้นไปโรบินสันนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปด้านนี้ ไม่ได้มาห้างนี้นานมาก นานแบบพอสมควรแล้วอะ <laughs> หลายปีแล้วมั้ง อันนี้ก็ ตรงนี้เขาจะเป็นแบบ จุดไว้ ฉีด วัคซีนอะไรต่างๆนะครับ ของห้างนะครับ โอ้นี่ก็ ร้านขนมปัง เราไปดูด้านนี้กัน โอ้นาน นานมากแล้วที่ไม่ได้มานะครับ โอ้นี่ ฝั่งด้านนู้นไปบิ๊กซีนะครับ ไปบิ๊กซีรังสิตได้ ฮะ แล้วก็ เดิน เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในเลยแล้วกัน ก็จริงๆมันก็ เหมือนห้างทั่วๆไปนั่นแหละทุกคน ไม่ได้ต่างจากห้างอื่นหรอก มีร้านเสื้อ เดินไปอีกนิดนึงก็จะ ถึงแบบ ด้านในนะโอ้โหลด 70% นะ ร้าน คาเฟ่นะครับ โอ้ นี่คือ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ถ้าตรงกลางเนี่ยจะเป็นฟิวเจอร์รังสิตนะครับ ด้านขวาจะเป็นห้างสเปลนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น ห้างบิ๊กซีแล้วก็โรบินสันนะครับ อันนี้คือเป็น บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ประมาณ5 โมงเย็นนะครับ อยู่ชั้น G นะทุกคนเนี่ย คนก็จะมานั่งพักผ่อนนู่น ด้านขวามือเห็นนะห้างสเปล ไปเดินดู ด้านนี้กัน อันนี้คือเป็นจุดตรงกลางนะครับ จุดกลางกลาง ของห้างโอ้ดู เนี่ยคนขึ้นคนลง H&M มันมีสองชั้นเลยนู่น เขามีเขียนข้างหน้านะสเปล โซนนั้นก็จะแบบ มี เสื้อผ้ายี่ห้ออะไรต่างๆนะครับเยอะแยะ ส่วนฝั่งด้านนี้ โซนด้านนี้ นี่ตรงนี้จะเป็นตรงกลางของห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับคนก็จะมา พักผ่อนนะ มาเดินห้างกันเป็นห้างใหญ่ อยู่โซนรังสิตนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน จะให้ดูบรรยากาศแบบ เรื่อยๆนะ บรรยากาศของผู้คนด้านหลังนั้นก็ ไม่มีมันก็จะสุดห้างเลยนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะฝั่งนู้นด้านนู้นก็ไม่ค่อยมีอะไรด้านนู้นก็คือไปถึงก็จะเป็นบิ๊กซีนะครับก็แล้วก็เป็นร้านขายทองนะ ประมาณนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินขึ้นไปดูชั้นบนนะครับ ไปดูชั้นหนึ่ง นี่คือ บรรยากาศชั้น G คนก็จะมานั่งเล่นนั่งพักผ่อนกัน อ๋อ ชั้นนี้ ชั้นหนึ่งนะครับชั้นหนึ่งก็ โซนของกินเหมือนกัน เนี่ยก็จะมีแบบเป็น โซนของกินของใช้ ก็ไม่ค่อย มีอะไรแบบแปลกจากห้างอื่นเท่าไหร่หรอก คล้ายๆกันนะครับ อันนี้ชั้นหนึ่ง เสื้อผ้า อันนี้คือพาเดินอยู่ตรงของ ฟิวเจอร์พาร์คนะครับ โอ้ย เย็น อากาศเย็นสบายดี โซนชั้นหนึ่งนี่ร้านกาแฟนะครับด้านซ้ายมือ มีร้านกาแฟนั่งพักผ่อนด้านขวามืออันนี้ก็จะเป็นแบบว่าทำเล็บนะครับ เสื้อร้านเสื้อผ้า เนี่ยร้านกาแฟร้านอะไรอย่างนี้นะครับ เยอะแยะเลยด้านนี้ ไปเดี๋ยวเรา อ๋อด้านนู้นจะเป็นฝั่งของโรบินสันแล้วนะเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนกันดีกว่าครับ เขาต้องไปฝั่งนู้นนี่ โอ้ ธนาคาร ตอนนี้เราอยู่ชั้นสองนะครับ ก็มาเดินเล่น พามาเดินดู เล็กๆน้อยๆนะครับว่า ชั้นสองมีอะไรนู่นธนาคาร อ๋อชั้นสองก็จะเป็นโซนธนาคารธนาคารกรุงเทพธนาคารออมสิน อันนี้ศูนย์บริการมือถือนะครับ เดี๋ยวพาไปเดินชมฝั่งด้านนู้นกันดีกว่า โอ้อันนี้เขา มีขายอุปกรณ์ไอทีนะครับ เนี่ย มันน่าจะเป็นแบบ ร้านกล้อง อ๋อบานาน่าไอที ฝั่งด้านนี้จะเป็น Big Camera นะครับ Big Camera อยู่ด้านขวามือ อันนี้ อ๋อ ชั้นสองชั้นสองจะเป็นแบบ เกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยฝั่งด้านนี้จะเป็นศูนย์มือถือ ศูนย์ Apple อะไรอย่างนี้นะครับ อ๋อไม่ใช่อันนั้นสตูดิโอเซเว่น อันนี้ก็จะเป็น ห้างสเปล ที่เราบอก เดี๋ยวเรายังไม่ได้ไปเดินฝั่งห้างสเปลนะ ว่านี่มีแบบ ที่นั่งพักผ่อนสบายๆโอ้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านล่าง ที่เรามา โอ้สุดยอด คนตัวนี้เดียวเองอะ <laughs> เนี่ยขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็จะบนสุดเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนดีกว่า ไปดูตรง ของโซนฟิวเจอร์ดีกว่าว่า ในโซนฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ยมีอะไรอีกนะครับ ก็น่าจะไม่ได้ มีอะไรแตกต่างเท่าไหร่แต่ก็คือให้ดูบรรยากาศนะเพราะว่า บรรยากาศของแต่ละห้างหรือการสร้างตึก ลักษณะของตึกมันก็จะไม่เหมือนกันนะ นู่น มีน้ำตกตรงนี้ด้วยเนี่ย มี ไม่ใช่น้ำตกอันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนบรรยากาศของฟิวเจอร์พาร์ครังสิตสเปลแล้วก็ บริเวณห้างในฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับถ้าใครสนใจก็นั่งรถเมล์มาได้เลยนะ <laughs> หรือว่านั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงกันมาก็ได้นะครับแล้วก็นั่งรถเมล์ต่อจากรถไฟฟ้าสายสีแดงมาเพื่อที่จะมาลง หน้าห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตได้นะครับ ลงหน้าห้างนะไม่ใช่หน้าห้าง หน้าห้างหมอลำ ไปเอาไปดีกว่าบาย